รอบบินไหนเดี๋ยวบูตัวบักใหญ่นี่พี่น้อง เห็นมันขึ้นสวบกับกับ พุ่นน่ะปลาบูใหญ่โอ้ย ปลาบูตัวบักใหญ่นี่ โอ้ย พุ่นน่ะ เออปลาบูใหญ่ โอ้ย ต้มส้มใส่ผักติ๋วแซ่บๆแล้วบัดนี้ หว่านตีนหัวเรือ เดี๋ยวลงมาลากหัวเรือ เรือเขาเจ้าแช่น้ำหว่านตีนหัวเรือ ได้ปลากระสูบใหญ่เสย โหดหมานเลยบัดนี้ โอ้ยได้ปลากระสูบใหญ่ หว่านตีนหัวเรือ ปลากระสูบพุ่นน่ะ เอ้ย ลงมาปลดเอาแหว่าแต่สิบ่ติดปลา ตัวบักใหญ่หนึ่งแหงรอมืดแหงหวานแหงหมาน เออ ขาวซอยตัวบักใหญ่หนึ่ง นะอู้ย สุดยอดเลย เอ้าได้สองตัวนึกว่าได้ตัวเดียว หมอช้างเหยียบกับปลา เก่งอู้ นึกว่าได้ตัวเดียว โอ้ตัวใหญ่ โอ้ มาวันนี้มันหมานหมอช้างเหยียบอีกแล้ว ทอดกับกรอบเลย โอ้ตัวใหญ่หนึ่งบัดนะ เออ เออ มาหนึ่งแล้วขาวขาวขาวมาเลย ไม่ เก่งโอ้โหตัวนี้ ย่าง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 เกลือย่างเกลือ อู้ มาอีกแล้วมัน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  หมอช้างเหยียบตัวใหญ่ๆพุ่นนะโอ้ย ทอดกรอบตัวใหญ่ๆ มันจะบาทแรกเลยมานี่ เอาแล้วโอ้ยหลุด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  ปลาหมอช้างเหยียบ ลับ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  นี่ โอ้ลงไงเลย